ตอนเย็นมันยุ่งไง ข้าวปุ้นจ้า นี่ต้มข้าวปุ้นไว้ทำซั่วแซ่บๆ กินมื้อแลง เห็นปะ เขียวๆนั่นเป็นหอมเด้อ จะไปซั่วน้ำปลาแดกกิน กับกินกับตำบักหุ่งนะพี่น้อง เหนียวนุ่มนะคะ เส้นนี้เหนียวนุ่มนะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งว่ายี่ห้ออิหยัง เดี๋ยวนะ เนี่ยยี่ห้อนี้เลยนะคะ เหนียวนุ่มมาก รู้ว่าเป็นของ ของจีน พี่น้องของจีน อร่อยมาก เหนียวนุ่ม นี่ล่ะต้มให้มันไอ้น้ำเดือดๆจักหน่อยก็สุกแล้วพี่น้องบ่โดน ไปล้างออกก่อน เดี๋ยวจ้า